We are you โอ ท็อป Hero กู้วิกฤตพิษเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า เสริมเสน่ห์ผ้าขาวม้าไทยฝันไกลให้โกอินเตอร์ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จับมือฮีโร่ชุมชนสองสาวจากปทุมธานี
บางคนก็เป็นแค่แม่บ้าน เขาไม่ได้มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้เขาเย็บงานอะไรให้เรา จะให้ชาวบ้านมีรายได้เพื่อที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชน เราก็เลยคิดกันทำร่มผ้าขาวม้าขึ้นมา
และและอีกประการหนึ่งก็คือเราอยากอนุรักษ์ผ้าไทยของเราด้วย เราก็คิดว่ามาทำอะไรที่ว่าให้มันทันสมัยขึ้นค่ะ ก็เลยเป็นการเริ่มต้นของการทำร่มผ้า
คือเราจะขายร่มดีมาก
ก็ประสบความสำเร็จมากว่าเย็บไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าเขาชอบมาก
เย็บไม่ทันขายไม่ทัน ช่วงโควิด สิบเก้า ไม่มีการท่องเที่ยว แล้วก็ไม่มีการจัดบูธที่จะออกงานให้พวกเราสองคนเนี่ยสามารถไปขายสินค้าได้เลย เรา drop ยอดขายเรา drop ลงไปเลย
ทาง วี อาร์ ยู ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ประกอบการ จึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้ฝ่าผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน
กลุ่มร่มผ้าขาวม้าไทยจุดเด่นของกลุ่มนะคะ ก็คือสีสันของร่มที่มีความสดใส คือมันมีกิมมิคอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
มันสามารถเพิ่มเติมเช่นเรื่องสีของตรงนี้ก็สามารถเล่นได้ พวกริ้วพวกนี้อาจจะตกแต่งเพิ่มให้มันแบบดูน่ารักขึ้นหรือว่าเป็นเป็นชาย เราสามารถเล่นเป็นริ้วเป็นอะไรเพิ่มเติมได้
พัฒนาเป็นร่มทรงดอกบัวตามอัตลักษณ์ของดอกไม้ประจำจังหวัดปทุมธานี ด้วยลายผ้าขาวม้าสีสันสดใส ท้าแดดลมฝน
คือไม่รู้ว่าฝันไกลไปไหม ถ้าเป็นเราเราเป็นแบบคนที่ชอบแต่งตัวใส่เป็นคอลเลกชันอย่างนี้
ชุดแบบที่พี่ชอบก็ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กนะครับแบบผู้ชายอาจจะมีเนคไท เป็นร่วมเซตไป
สะกดทุกสายตาด้วยเน็กไทลายผ้าขาวม้าเข้ากับทุกลุค พัฒนาหัตถศิลป์ท้องถิ่น สู่แฟชั่นร่วมสมัย ให้คุณดูโดดเด่นได้ไม่ซ้ำใคร กับหลากหลายสีสันลายผ้าขาวม้าไทย ให้เลือกใช้ได้กับดีไซน์ที่ลงตัว
ซึ่งอันเนี้ยมันก็น่าจะสร้างจุดขายสร้างอัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยดึงเอาความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนท่าโขลงก็คือมีช้างอะไรเงี้ยค่ะ พัฒนาได้อีกในรูปแบบของผลิตภัณฑ์อื่นๆ
จากอัตลักษณ์ชุมชนท่าโขลงกลายเป็นโคมไฟช้างลายผ้าขาวม้า
คือคาดหวังอันดับแรกเลยก็คืออยากจะให้เขามาช่วยเรื่องการขายออนไลน์ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยไม่เก่งเลยเรื่องขายออนไลน์
ด้วยโควิดปีกว่าเนี่ยการใช้ชีวิตของคนก็เปลี่ยนไปแล้วอยู่บนหน้าจอมากขึ้นแล้วก็เราจะเน้นเรื่องออนไลน์เป็นพิเศษ เพราะว่าคนไม่สามารถพบปะกันได้แล้วเนาะแล้วก็มีเรื่องภาพลักษณ์ทางอินเทอร์เน็ตที่เราร่วมพัฒนาก็มีโลโก้มีแพ็กเกจมีการถ่ายภาพที่แบบทำให้เกิดอยากซื้อ
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าออนไลน์อ่ะสำคัญจะต้องพัฒนายังไงทำยังไงให้ผู้ประกอบการแบบว่าทำได้ด้วยตัวเองหลังจากที่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทางมหาลัยทำได้จริงๆก็คิดว่าน่าจะดีมากแล้วยอดขายเราอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ อยากจะขอบคุณทางทาง วี อาร์ ยู ก็คือว่าเอ่อที่เขามาสนับสนุนมองเห็นค่ากลุ่มเราเนาะเราก็เป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ยังมาช่วยสนับสนุนสินค้าเราว่าจะทำยังไงให้สินค้าเราเนี่ย ขายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า
ปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวคุณ เพียงช็อปได้ที่ร้านค้าในมหาวิทยาลัย และสามารถช็อปได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสด้วยช่องทางออนไลน์ พบผลิตภัณฑ์ชุมชนที่หลากหลายจากจังหวัดสระแก้วและจังหวัดปทุมธานี ทั้งของกินของใช้คุณภาพดีทั้ง สิบสอง สินค้า โอท็อป ฮีโร่กู้วิกฤตเศรษฐกิจชุมชนกับ วี อาร์ ยู